วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ เล่น ตัวแมวเหมียวล่ารางวัลตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นตัวแมวเหมียวล่ารางวัลตัวนี้นะครับ สามารถกดใต้ล่างคลิปของผมได้เลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป GemCash ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับ สามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าผมพูดชื่อแอปผิดตรงไหนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนแอปตัว ที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แอปเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นถอนขั้นต่ำนะครับ10 บาทนะครับ ซึ่งนะครับใช้อัญมณีนะครับจำนวน 1,400 อัญมณีนะครับ ถึงจะได้รับ 10 บาทนะครับ แต่ว่าสามารถถอนได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งพวก PayPal พวกเติมเงินมือถือไม่มีนะครับ สามารถถอนแค่ True Money Wallet อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับ ก็จะได้รับ 30 เหรียญนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรง กรอกรหัสเชิญเพื่ออ้างอิงนะครับ กดไปตรงนี้เลยนะครับ1ที่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมหายด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ 30 อัญมณีไปเลยฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ แบบคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ แล้วก็แอปนี้ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้นะครับเล่น1นาทีนะครับ ได้รับ 100 ไม่ใช่นะครับได้ 5 อัญมณีนะครับเป็น1นาทีนะครับ สูงสุดก็จะได้รับ 342 อัญมณีนะครับ สูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าตัวไหนได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตรงได้รับเพิ่มเติมนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ พวกนี้นะครับจะได้ตัวอัญมณีเยอะสุดนะครับ ลองคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับได้สูงสุดนะครับถึง 84,656 อัญมณีนะครับ ถือว่าเยอะนะครับตั้ง 80,000 อัญมณีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเลเวลแรกนะครับ ก็จะได้รับ 149 อัญมณีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเติมนะครับ เติม4ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้รับ 1,993 เหรียญนะครับ แต่ว่าส่วนมากที่จะได้นะครับ เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นการเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องทำอะไรนะครับ ผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ได้รับอัญมณีเยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นที่ 24,915 อัญมณีนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ตั้ง 90,000 เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกหาเกมที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเกมที่สามารถได้อัญมณีเยอะๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการได้รับเพิ่มเติมกดเข้ามาเลยนะครับหนึ่งที่นะครับ ก็จะเป็นการหาเหรียญเหมือนกันเลยนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแลกนะครับ นี่นะครับ การแลกนะครับ 100 ตัวบัตร เดี๋ยวผมจะเรียกเป็นบัตรผลไม้แล้วกันนะครับ บัตรผลไม้นะครับ จะได้รับ 100 อัญมณีนะครับ แล้วก็ 1 อันเท่ากับ 100ไม่ใช่นะ1อันเท่ากับ 1 อัญมณีนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาแลกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกวงล้อให้เพื่อนกดเข้ามาเลยนะครับ เป็นวงล้อเพื่อรับอัญมณีนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ วันแรกก็จะได้รับ 17 บัตรผลไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วันที่ 7 นะครับ ได้มา 47 นะครับ บัตรผลไม้นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมของแอปนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกเกมสล็อตแสนสนุกนะครับ ตัวนี้นะครับได้รับสูงสุดนะครับ 760 เหรียญนะครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ1นะครับ เล่นเกม 10 นาทีนะครับ 2 ก็จะเป็นเล่นเกม 30 นาทีได้รับ 160 เหรียญนะครับ ไม่ใช่นับ 160 บัตรผลไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เล่นเกม 15 นาทีขึ้นไปนะครับ ในวันถัดไปได้รับ 180 เหรียญนะครับ เล่นเกมนะครับ 30 นาทีในวันถัดไปนะครับ ได้รับ 220 เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็การหาเหรียญก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเหรียญแบบคร่าวๆกันเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะเล่นแอปนี้นะครับ สามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมหายด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ 30 เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ